ร้านธนวัฒน์สี่มุมเมืองค่ะ ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ร้านเฮียเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งค่ะ ร้านกำลังเปิดพอดีค่ะ ขนมนมต้นที่แพ็คละ สิบสองบาทห้าสิบนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านกำลังเปิดค่ะ ขนมชั้นค่ะ ขนมชั้นมีหลายแบบหลายสีนะคะ อย่างละสองอันสามอันก่อนก็ได้ลูก ขนมที่ฟูเพิ่งมาค่ะ ปุยฝ้ายค่ะ ทั้งเชลฟ์นี่เป็นขนมใส่ไส้หมดนะคะ ขายดีมากค่ะ เนี่ย ขายดีขายดีค่ะ
พอแล้วขอเยอะไม่ต้องใช้
ขอบคุณทองนะคะ ร้านกำลังเปิดยุ่งๆเลยล่ะค่ะ ทั้งลูกค้า ทั้งพ่อค้า <laughs> ของก็มาส่งเยอะแยะค่ะ นี่ นี่ใช่หมดเลยนะคะ ของร้านเฮียหมดเลยค่ะ ขายดีค่ะ
แล้วเนี่ย
ครับผม
ผม อันนี้ ข้างร้านค้านะเนี่ยไม่รู้หรอกติดอะไรไม่รู้ติดร้านค้าเลย เออ มีเบียร์ด้วย ของพี่เขาลูก
ของแม่ด้วยของแม่ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะแม่หนด ไปอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงอะไรนะ หมูใช่ไหม ไปลูกไป
อ่ะ ซื้อแล้วซื้อแล้ว
นี่ค่ะของเฮียทั้งหมดเลยค่ะ นี่ใช่หมดเลย
<laughs> บรรยากาศตลาดนะคะ ตอนเย็น ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ห้าโมงห้าสิบห้า บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เนาะ
หมดไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ราคาไม่แพง มีหลายราคานะคะ ไม่ห้างแต่ละราคาราคาเท่ากันนะคะเห็นไหมคะ มีฝอยส้มเหมือนกัน ดูค่ะ คนสวย อันนี้ลูก พี่คนสวย ทักทายกันค่ะ ค่ะแน่ หน่อไม้ผักกาดดองร้านมังกรทองค่ะ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ มีใบยะมี มียะนางด้วยค่ะน้ำยะน้ำยะนางถุงเท่าไหร่ลูก ถุงละห้าบาทส่งยังไงก็ส่งห้าบาท ขอยกให้แม่ดูหน่อย น้ำยะนางถุงละห้าบาทค่ะ
ถูกมาก
อ่า ไปตรง ถุงละห้าบาทถูกนะคะราคาส่งเนาะกี่ถุงก็ห้าบาท ห้าถุงยี่สิบ อ่า
อ่า
ห้าถุงยี่สิบ มีเผ็ดพิเศษหยาบเผ็ดรองหยาบเผ็ดรอง แขกเยอะ อันนี้ส่ง
เอาอะไรจ้า
เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบห้าจ้ะ
มามาลูกเอาไปขวดนึงไปเฮ็ดแจ่วกิน
จ้าทั้งพูดไหม
ตั้งไหนลูกนี่ป่ะลูก
จ้าเดี๋ยวหายจ้าเดี๋ยวหายมีจ้ามีหลายค่ะ ยี่สิบห้าบาทครับย่างเดียวมาครับ
จ้า
จ้า
ปกติก็ถนัดกินอยู่แล้วบ่ถนัดเฮ็ด <laughs> เอาไปเบื่อไว้มันบ่นัว
จ้า
แม่นบ่
โอเคจ้า
มันซอยได้เด้ ขวดเดียวดิลูก
จ้า
อย่ามาหลายนะมันสิเหลือมาให้แม่เบิ่งแน่นี่ลูก น้ำปลาร้าสิรสแซ่บแต่เขาว่าก็แซ่บจริงนะ
แซ่บจะอร่อย
แมนขาดเหลือก็โยกเข้าไปเลยเนาะเหยาะๆเข้าไปเลยนะ
จ้า
อย่าได้กลัว
ถ้าไม่นัวก็เทบึ้มลงเลยจ้ะเทไม่
เทบึ้มใช่ไหม <laughs> โอ้ยขาแข้ง
บึ้มลงเลยจ้ะ
<laughs> มาลูกเขา
ขายราคาจ้า
เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเครื่องแกงแผงใช่ไหมชื่อมันอ่ะ
บอเขาก็เอิญของแข็งนี่แหละจ้าของแข็งของหยางของพวงของแห
อ๋อของแผงใช่ไหม ขอ้งแข็งเอาของแผงของพวงของแห้งมาถึงนี่เลยลูก
ง
ราคาต่างแต่ว่าวันไหนราคาเท่าไหร่
อ่าแม่จ้า
ซอยสี่นะคะ ผักก็ซอยสี่ค่ะ ผักมีเยอะค่ะนี่ผักพื้นบ้านเลยค่ะ มีใบมะขามอ่อนเนาะใช่ไหมใบมะขามอ่อน เนี่ยผักพื้นบ้านเออ
ผักจิ๋วจัง
ค่ะกิโลละหกสิบค่ะปลากุเลามันตัวละร้อยแปดสิบห้าแล้วแต่ขนาดปลาหางแข็งตัวละตัวละยี่สิบห้าบาทปลาทูมันตัวละยี่สิบห้า ราคาต่างกันนะคะ ท้องปลาจีนปลาสวายค่ะราคาร้อยยี่สิบร้อยสิบบาท ปลาสวายปลานิลไร้ก้างปลานิลแล่มีหลายราคาค่ะปลาดุกปลาสลิดนะคะราคาปลาช่อนนาสองร้อยยี่สิบค่ะ ปลาสลิดสองร้อยยี่สิบปลาดุกร้อยสามสิบค่ะ มาดูได้นะคะตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ร้านเจเฟิร์นสลัดผักค่ะมีขายมากมายเป็นราคาส่งนะคะ มาดูได้นะคะ ยำขนมจีนมีสลัดผักด้วยค่ะ ถ้วยละยี่สิบห้าค่ะ สี่ถ้วยร้อยหนึ่ง ปลาเค็มปลาแห้งค่ะ ปลาทูหอมมันเก้าสิบบาทถุงละนะคะ ปลาวงโลร้อยยี่สิบ พวงละแปดสิบบาทค่ะ ทองเนี่ยเห็นไหมได้แต่ทอง ต้องหยิบทองหยอด
มีหลอกนะคะ เลี้ยวหลอก เดินเตาะแตะเตาะแตะ ตะแตะตะแตะ มันโกนพวกนี้ก็ นี่นะคะ ดอกไม้ ดอกดาวเรือง เดินแล้วมีเสียงปิ๊บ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  <laughs> ติดสละ ตรงนี้ต้องระวังลื่นนิดนึงนะคะ เฮ้ย
มีคนฝากของที่มาไว้เปล่า มีคนฝากได้ดู สวัสดีป้าหมาย
สวัสดีค่ะ
จำลูกสาวได้ป่ะ ค่ะมาค่ะมาค่ะ วันนี้เยี่ยมเยียนถึงรูประตูป้าหมายนะคะ มาของค่ะ เป็นไงสวัสดี อ้าวแม่ไม่ได้มองฉันก็พูดเพ้อเจ้อไป อย่าหาสาระไม่มีนะ
เฮ้ย ดอกไม้วันแม่หรือเปล่า จะถึงวันแม่แล้วนะคะ นี่อะไรอ่ะ ว้าว ว้าว รักแม่ แล้วแม่รักเราไหม <laughs> วิ แต่แว่นสีสวยมาก ของจริงสีสวยมากนะคะ ที่ร้านทรายทองนะ สีสวยมากๆนะคะ สีชมพูกับม่วง
ส่วนนครศรีธรรมราชค่ะ ปากพนังค่ะ ส้มโอทับทิมสยาม แพ็คละหนึ่งร้อยบาทตลาดสี่มุมเมืองนะคะ